เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้พบกับผมเปาโรอีกแล้วนะครับผมมาเจอวันนี้กับวัวแห่งวัววัวตัวทองวัวแห่งโชคลาภนั่นเองนะฮะกูจะพูดเร็วทำไมวะเนี่ย <laughs> ก็กราบสวัสดีทุกคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมโอเควันนี้ผมจะมาเล่น Fortune Ox นะฮะก็เล่นทุกวันนั่นแหละครับผมมาดูกันที่ว่าวันนี้ Fortune Ox มันจะรู้สึกว่า หายไปได้หรือยังนะครับผมนะสำหรับสายระบบของFortune Ox นะครับผม <laughs> โอเค มาดูกันนะครับผมวันนี้ผมมีทุน 2,500 นะฮะ 2,500 เพราะวันนี้ผมเสียไปจากคลิปที่แล้วจากเกมใหม่นะ ค่อนข้างที่จะ หดหู่นะครับผมโอเควันนี้ผมมาแบบ ทุน 2,500 ผมก็ไป bet 20 เลยครับผม เรา ไปก่อนแล้ว30 รอบครับผมไปก่อน30 รอบสูตรเรานะฮะ30 รอบแล้วกด spacebar ค้างนะครับผม นี่มันคือสูตร เสียสูตรไหลนะครับผมไหลตังไหลโอ้โหไม่โดดนะหลอกดีครับผมสูตรนี้หลอกดีเหลือเกินนะ โอเคมาดูกันวันนี้โดดมาไหมโดดมาแล้วผมโอ้โหโดดอย่างไวผมบอกเลยโดดอย่างไว โดดอย่างไวฮะ โอ้โหดูมันจะจ่ายเท่าไหร่โดดไวอย่างนี้มันจะจ่ายเท่าไหร่ อันไหนผมก็เอาอ่ะขอแค่ได้คูณ10นะครับผมอันไหนผมก็เอาขอแค่ได้คูณ10ก็พอใจแล้วประทัดก็เอาแต่อย่าจ่ายติ่งเดียวโอเคฮะ รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เหลืองส้มก็เอาฮะส้มก็เอาถ้าจ่ายนะโอเคไม่จ่ายหรอกตัวถูกๆอ่ะจ่ายตัวแพงๆโอ้โหอย่างนี้มา ผมอยากได้เต็มช่องมากเลย ได้4แถว ไอ้2โอ้โหให้แบบสัก4แถว5แถวสัก4แถวไม่ได้หรือไง โอเคมา2แถวนะฮะ เฮ้ยโอเคครับผมโดดไวก็จ่ายอยู่นะจ่ายค่อนข้างที่จะ ถามว่าหนักไหมก็หนักอยู่นะได้มา1,000นะครับผมเมื่อกี้ ก็โอเคครับผมดีกว่าไม่ได้นะดีกว่ามันจ่ายติ่งเดียวนะครับผม โอเค bet 20มาแล้วเรามีเพิ่มทุนมาอีก 3,000 นะฮะ เราต้องปรับ bet ขึ้นไปครับผม โอเค ถือว่าได้เรื่องอยู่นะบัววันนี้ไปครับผม bet 30ไปเลยฮะแล้วก็ สูตรเราคือ30รอบนะครับผมมาดูกันว่า bet 30จะโดดหรือเปล่าฮะ โอเคครับผม สวยตัวแพงฮะตัวแพงจ่ายมาอยู่ฮะ โอเคตัวแพงจ่ายอีกครับผม สวยงามสวยงามจัดจัด ตัวแพงไม่จ่ายอีกฮะ จ่ายมาเป็นส้วม โดดไหม หลอกไปหนึ่งทีครับผมหลอกไปหนึ่งทีฮะ หลอกไปหนึ่งทีโดดไหมโดดไหมไม่โดดนะครับผม น่าเสียดายว่ะหลอกมา2ทีแล้วนะ bet 30นะครับผม โอเค ไม่มา ไม่มาเลยฮะ ไม่มา30รอบไม่มาถามจริง bet 30 30รอบไม่มานะครับผมไม่โดดนะฮะหลอกไป3รอบติด หลอกไป3รอบติดเรียบร้อยครับผมแล้วก็เราก็กด spacebar ค้างไปครับผม อันนี้คือสูตรแล้วนะฮะมันจะโดดหรือเปล่า spacebar ค้างไม่โดดนี่ก็แย่อยู่นะไม่โดดก็แย่อยู่นะวัวนะฮะวัว น้องวัวครับผม วัวน้องรักฮะวัวน้องรักครับผมอย่าทำพิษผมนะฮะใจเย็นนะใจเย็นนะ ไม่ไหวแล้วว่ะ bet 30ไม่มาแล้วก็เพิ่ม bet ไปฮะ หนักๆไปเลยหนักๆไปเลยสัก30รอบครับผมหนักๆไปเลยผมบอกเลยหนักๆหนักๆขอหนักๆวัวขอหนักๆมาดิสักกะรอบสักกะรอบ30รอบเนี่ยโอ้โหแล้ว bet 40มึงว้าวเกิน เฮ้ย โอ้โห ถามจริง ฮัลโหล ฮัลโหล ได้ยินผมไหมเนี่ย จ่ายกูบ้างจ่ายผมบ้างเถอะ โอ้โห อุ้ย bet 40จ่ายกูอยู่2โอ้โห30รอบจ่ายอยู่2ที ถามจริง กลับมาที่ bet 20ดีกว่านะฮะ bet 20แม่งโดดดี bet 20แม่งโดดดีพอไป bet หนักแล้วไม่มาเลยว่ะ ไปดิ30รอบดิ โอเค โอ้โหเมื่อกี้แบบ bet 40แม่งว่าวแล้วว่าวอีกอะว่าวแบบว่าวว่าวยับยับ ยับยับยูยี่ผมบอกเลย โอเค โอ้โห โดดมาแล้วฮะโดดไหมไม่โดดนะครับผม ทำไมไม่โดดนะฮะทำไมไม่โดดเอาค้างค้างเดี๋ยวแป๊บนึงนะค้างโอเคมาแล้ว ผมละอย่างชอบเลย ผมละอย่างชอบเลยลักษณะแบบเนี้ย โอ้โหจ่ายมาแต่ทีแรกนะฮะ โอ้โหพอเล่นๆไปแล้วก็หายไปเลย หายไปเลยฮะโอ้โห spacebar ค้างแล้วก็แล้วกด auto ไปแล้ว เมื่อกี้มีค้างด้วยนะ ต้องขออภัยด้วยนะเพราะบางทีคอมผมมันเริ่มรวนแล้วฮะ โอเค โอ้โหยับอะยับอะผมบอกเลยยับ ยับยับ ยับจัดจัด กูบอกเลย อย่างชอบเลย ไอสัตว์เอ้ย วัว ถามจริง ถามจริงๆเถอะ โอ้โห โอ้โหกูจะพูดสวยก็ไม่ได้ ก็หายไปเยอะแล้วนะ จะพูดสวยก็ไม่ได้เพราะหายไปเยอะแล้ว หายไปเยอะแล้วจริงๆหายไปเยอะแล้ว โอ้โห ผม fail ตั้งแต่ bet 40แล้ว bet 40 30 รอบอ่ะไม่จ่ายผมสักรอบ โดดมาแล้วฮะ ดูดิมันจะจ่ายผมเท่าไหร่ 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 ดู ดูนะครับผมคนดูนะครับผมดูนี่ครับผมมันจะจ่ายผมเท่าไหร่ จ่ายตัวนี้อีกแล้วแบบเดิมเลยฮะแบบเดิมเลยครับผมมา 1,000 มา 1,000 มา 1,000 เดี๋ยวผมแก้มือดิแก้มือ bet 40ดิ มันเป็นยังไง ผมว่า bet 40ไม่มาเราไป bet 50แม่งเลยฮะ bet 50แม่งเลยฮะไปเลยฮะ30 รอบฮะ ไม่ได้ก็หมดอะ all in อะผมบอกเลย all in all in ผมบอกเลย all in bet 50นะ all in โดดไหมโดดไหมโดดมา bet 50สวยงามครับผม bet 40มึงไม่โดดมึงชอบโดด bet 50มึงก็ไม่บอกให้กูเล่นตั้งแต่ทุยให้กูเล่นตั้งแต่ทีแรกก็จบแล้ววัว ดูมันจะจ่ายผมเท่าไหร่ ดูฮะ ขอคูณ10หน่อยได้ไหม มึงแค่โดดมา2รอบมึงไม่ให้คูณ10กูสักรอบเลยนะเพื่อนนะ ขอคูณ10หน่อยได้ไหม อันไหนก็เอา โอ้โหอย่าบอกนะจ่ายแบบเดิมนะ โอเค ขอ มาอีกแล้วผมว่าน่าจะตัวนี้แหละ ตัวนี้แต่แพงขึ้นครับผมตัวนี้แต่แพงขึ้นครับผมกรุณาลดเสียงกรุณาลดเสียงฮัลโหล โอ้โหรอดตายไปดิ โอ้ก็มาดิครับผม ก็มาดิครับผมโอ้โห รอดตายฮะ โอ้โหมีกำไรเฉยเลย มีกำไรเฉยเลย หวานเจี๊ยบฮะ โอ้โหหวานเจี๊ยบ 4,500 ไปดิน้องๆ 4,500 ไปดิครับผม โอ้โห เกือบตายนะพอพอพอเฮ้ยอย่าบอกนะว่าโดดอีก พอก่อนฮะ พอก่อน จังหวะนี้ต้องควรพอครับผมโอเค ตอนแรกเราไปเสีย หมูนำโชคนะ ลัคกี้พิก แต่เรามาได้คืนจากวัวก็ถือว่าโอเคนะ เสียไปเรามา 2,500 คลิปที่แล้วก็ 2,500 ก็ถือว่ามีกำไร700นะครับผมมีกำไร796 บาทนะฮะ โอเคครับผมเหมือนอยู่ทุนนะฮะเหมือนอยู่ทุนโอเคผมเพ่นดีกว่าเดี๋ยวหายหมดนะครับผมนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถ้าอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็ขอเข้ามาได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้วันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะสำหรับใครที่กดไลค์กดแชร์นะครับผมอยู่เป็นกำลังใจไปนานๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมแล้วกันนะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะฮะชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ย้ำแล้วย้ำอีกนะครับผมนะขอบคุณมากนะสำหรับใครที่ กดไลค์กดแชร์ให้ผมแล้วนะครับผมนะโอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับผมอยู่ทุนนะฮะอยู่ทุนนะฮะไม่ได้ไม่เสีย แต่เหลือเท่าเก่านะครับผมโอเคฮะเจอกันครับผม bye see you ฮะทุกคน